หลังจากที่ทำ ชิ้นหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำชิ้นหลังกันค่ะ ชิ้นหลังอยู่ที่หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ตรงนี้ก็จะมีตารางสำหรับวาดแบบเสื้อชิ้นหลังตัวปล่อยและเข้ารูปนะคะ จำนวนค่าที่อยู่ด้านหน้าก็คือ สร้างแบบตัวปล่อย ด้านหลังก็คือสร้างแบบเข้ารูปนะคะ ตอนนี้เราจะมาทำตัวปล่อยด้านหลัง ชิ้นหลังต่อนะคะ อันนี้จะเป็น ข้อมูลที่เราจะเอามาทำชิ้นหลังกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มทำชิ้นหลังจาก เส้นที่สี่นะคะ ในตาราง เบอร์ เอ็ม ของแม่นนนะคะ ก็ จะใช้ข้อมูลช่องจุดสี่ถึงเจ็ดนะคะ มีความยาว ยี่สิบสี่จุดห้า เซนติเมตรค่ะ ก็วัดจากริมกระดาษนะคะ มาทางนี้ค่ะ ยี่สิบสี่จุดห้า นะคะ แล้วก็มาร์กจุดไว้ให้เป็นจุดที่เจ็ดค่ะ ต่อไป มาดูที่ จุดที่ห้านะคะ เส้นที่ห้า ใช้ข้อมูลช่องจุดห้าถึงแปดนะคะ มาวัดจาก จุดที่ห้าค่ะ ริมกระดาษนะคะ มาทางนี้ให้มีความยาว ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้ ให้เป็นหมายเลขแปดนะคะ จุดนี้ ลาก จุดที่แปดมาหาเจ็ดค่ะ ได้เรียบร้อยแบบนี้แล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นในขั้นตอนเนี้ยค่ะ นี่ ของภาพ ที่สองนะคะ ลากเส้นลงมาเชื่อมหากัน ต่อไปนะคะ มาดูที่เส้นที่สอง ตรงจุดตัดตรงนี้ให้เป็นหมายเลขเก้าค่ะ และวัดเข้าไปนะคะ วัดจากจุดนี้เข้าไป หนึ่งเซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ ให้เป็นหมายเลขสิบ ลาก จุดหมายเลขสี่นะสิบนะคะ ไปหาเจ็ด แล้วก็ลากไปหาแปดให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไป มาดู ที่ช่องที่ ข้อมูลนะคะ จุดที่สองถึงสิบเอ็ดนะคะ ก็มาดูจุดนี้นะคะ มีความยาว เก้าเซนติเมตรนะคะ ที่แม่นุชพูดคือแม่นุชจะดูจากข้อมูลตรงนี้นะคะ ถ้าของ เพื่อนๆนะคะ ก็ ใส่ไซส์ไหนก็เอาไซส์นั้นมาลงข้อมูลแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาทำตามลำดับได้เลยนะคะ ของแม่นุชจะมีความยาว เก้าเซนติเมตรนะคะ วัดจากริมกระดาษเข้ามาค่ะ เก้าเซนติเมตร มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ จุดนี้ก็จะให้เป็น จุดหมายเลขสิบเอ็ดนะคะ และมาดูเส้นที่สามค่ะ วัดจากริมกระดาษเข้ามานะคะ ความยาวก็จะเท่ากับ ช่วงตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือ เก้าเซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ สิบสอง นะคะ จากนั้นก็เอาไม้บรรทัดค่ะ มาวางนะคะ ที่จุดที่ สิบเอ็ด นะคะ วัดจาก เส้นแนวขวางตรงนี้นะคะ วัดลงมาค่ะ ให้ผ่านจุดที่ สิบสอง ลงมาให้มีความยาวนะคะ สิบห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ ให้เป็นหมายเลข สิบสาม นะคะ จากนั้นก็ลากเส้นลงมาเชื่อมหากัน ต่อไป มาดูที่ จุดที่ สิบเอ็ด นะคะ วัดออกไปข้างละ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดเอาไว้ ด้านนี้เป็นหมายเลขสิบสี่นะคะ ด้านนี้เป็นหมายเลขสิบห้าค่ะ ลากจุดสิบสี่และสิบห้าลงมาหาสิบสามข้างล่างนี้นะคะ ได้แบบนี้เรียบร้อย เดี๋ยวเราพักตรงนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำช่วง คอด้านบนกันนะคะ ช่วงด้านบนนะคะ เราจะใช้ข้อมูล จุดที่สอง ถึงสิบหกนะคะ เป็นความยาวหลังนะคะ ในข้อมูลของมนุษย์นะคะ ใช้ ความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ เอาไม้บรรทัดมาวางที่จุดที่สอง วัดขึ้นไปค่ะ ให้มีความยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ นี่ค่ะ ภาพที่ห้านะคะ ชิ้นหลัง เป็นขั้นตอนที่สามนะคะ วัดจากจุดที่สองนะคะ ขึ้นไป ยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขสิบหกนะคะ ต่อไป ก็ใช้ข้อมูล ช่องถัดไปนะคะ ช่อง จุดเส้นไหล่นะคะ จุดหนึ่งถึงสิบ เจ็ดนะคะ ของแม่นุชจะ มีความยาว สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ก็วัดจากจุดเส้นที่หนึ่งนะคะ ขึ้นไป สองจุดห้า เซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สิบเจ็ดนะคะ วัดคู่ขนานด้วยนะคะ วัดขึ้นไป สองจุดห้า เซนติเมตร มาร์กจุดไว้อย่างนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ลากเส้น สิบเจ็ด เชื่อมหากันแบบนี้ ปล่อยยาวๆทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ จะเอายาวให้เลยจุดที่แปด ออกไปแบบนี้นะคะ ต่อไป ต่อไปมาดูที่จุดที่สิบหกค่ะ วัดจากริมกระดาษนะคะ มาทางนี้นะคะ ให้มีความยาว หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาร์กจุดไว้ค่ะ ให้เป็นหมายเลข สิบแปด นะคะ แล้วก็ลากจุดที่ สิบหก เชื่อมหาจุดที่ สิบแปด ให้ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปวัดจากจุดที่ สิบแปด ตรงนี้นะคะ ขึ้นไป สอง เซนติเมตรนะคะ มาร์กจุดเอาไว้ ให้เป็นหมายเลข สิบเก้า ค่ะ แล้วก็ลาก สิบแปด และ สิบเก้า เชื่อมหากันนะคะ ได้คอหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำปากนกแก้วนะคะ ส่วนที่เขาเขียนบอกว่าโค้งคอหลังนะคะ มาวางให้ผ่านจุดที่ สิบเก้า และ สิบหก พอดีนะคะ แล้วก็วาดโค้งคอหลังค่ะต่อไปมาดูที่ช่องไหล่กว้างนะคะ จุดที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ ของมนุษย์จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะคะ นี่ค่ะ ข้อมูลช่องนี้นะคะ ของมนุษย์อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดหก นะคะ ก็เอามาวัดจากริมกระดาษจุดของ สิบเจ็ด นะคะ วัดเข้ามาทางนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก เซนติเมตร มาร์กจุดเอาไว้ค่ะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ ยี่สิบ นะคะ ลาก สิบเก้า มาหา ยี่สิบ ให้เรียบร้อยค่ะต่อไปมาดูที่จุดเกล็ดนะคะ จุดเกล็ดวัดจากจุดที่ สิบเก้า นะคะ ตามข้อมูลในช่องจุดเกล็ดจุดที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ ของมนุษย์จะอยู่ที่ หกจุดหกห้า เซนติเมตรค่ะ ก็วัดจากจุดที่ สิบเก้า ลงมานะคะ หกจุดหกห้า เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ค่ะ ตรงนี้ให้เป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ระยะเกล็ดนะคะ ตรงนี้ของชิ้นหลังกับชิ้นหน้านะคะ มันจะเท่ากันนะคะ ระยะจะเท่ากันนะคะ ได้เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ วัดจากจุด ยี่สิบเอ็ด นะคะ ลงมา หนึ่งเซนติเมตรค่ะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้ให้เป็นจุดที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โอ้ โทษทีค่ะ ให้เป็นจุดที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ได้แบบนี้แล้ว กลับมาดู นี่นะคะ เราจะลากจุดที่ ยี่สิบเอ็ด มาหา สิบสี่ ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราลากจุดที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มาหา สิบสี่ แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมาดูที่เส้นที่ หก นะคะ และมาดูช่องจุดเส้น หกถึงยี่สิบสอง ค่ะ ของแม่นุชคือ สี่จุดสี่ นะคะ ก็ให้มาดูที่เส้นที่ หก นะคะ ตรงจุดตัดตรงนี้ค่ะ วัดนะคะ จากเส้นนี้นะคะ ลงมาให้มีความยาว สี่จุดสี่ เซนติเมตรค่ะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้นะคะ ตรงนี้ก็มาร์กเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่เนี่ยค่ะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ มาร์กจุดเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ให้จุดนี้เป็นจุดที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ลากจุด ยี่สิบสาม มาหา สิบห้า ตรงนี้นะคะ ลากมาเลยค่ะนะเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไป มาดูที่จุด ยี่สิบเอ็ด ด้านบนนี้ค่ะ วัดจากเส้นนี้นะคะ ลงมาให้มีความยาว เจ็ด เซนติเมตรค่ะ โอ้ เดี๋ยวนะ แม่นุชขอกลับไปก่อนนะคะ แม่นุชบอกจุด จุดหมายเลขตรงนี้ผิดนะคะ ตรงนี้คือจุดที่ ยี่สิบสอง นะคะ อ่า เดี๋ยวจะว่า เออ ทำไมบอกไม่เหมือนในหนังสือนะ อ่า อ่า ตรงนี้คือจุดที่ ยี่สิบสอง นะคะ วัดจากเส้นที่ หก ลงมา สี่จุดสี่ เซนติเมตร มาร์กจุดไว้ให้เป็นจุดที่ ยี่สิบสอง ลากจุด ยี่สิบสอง ลงมาหา สิบห้า ตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อย ต่อไป มาดูที่จุดที่ยี่สิบเอ็ดนะคะวัดจากจุดนี้ลงมาให้มีความยาวเจ็ดเซนติเมตรค่ะ แล้วก็มาร์กจุดเอาไว้นะคะเจ็ดเซนติเมตรมาร์กจุดไว้ให้เป็นจุดที่ยี่สิบสาม ลากจุดที่ยี่สิบสี่มาหายี่สิบสามให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไป เดี๋ยวเราจะมา ทำจุดตรงช่วงของเส้นบ่ากันนะคะเพื่อที่จะ ลากวงแขนชิ้นหลังนะคะ ตรงจุดนี้ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ข้อมูลช่อง บ่าหลังนะคะจุดหกถึงยี่สิบห้านะคะ ความยาวคือสิบแปดเซนติเมตรค่ะ เอามาวัดนะคะจากริม กระดาษนะคะ จุดที่หกนะคะวัดเข้ามาค่ะ ความยาวสิบแปดเซนติเมตรมาร์กจุดเอาไว้ค่ะ ตรงนี้คือจุดที่ยี่สิบห้านะคะ แล้วก็เอาปากนกแก้วนะคะมาวางให้ผ่านจุดยี่สิบ ยี่สิบห้าแล้วก็แปดแล้วก็ วาดวงแขนชิ้นหลังมาค่ะ ถ้าเกิดว่าในบางแบบเสื้อนะคะวาดทีเดียวไม่ได้นะคะ ให้แบ่งวาดนะคะก็คือ มา อันนี้คือ ยี่สิบห้ามาแปด หนึ่งช่วงนะคะ วาดครั้งที่หนึ่งแล้วก็ค่อยเอาปากนกแก้วมาวางให้ผ่านจุดยี่สิบ ยี่สิบห้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็สามารถแบ่งการวาดแบบนี้ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบเสื้อ ชิ้นหลังนะคะ เวลาที่เราจะลอกมาใช้นะคะก็คือเราก็จะลอกตามนี้นะคะ มาเลยค่ะจุดนี้มานี้ มาหายี่สิบตรงนี้ ลงมาผ่านยี่สิบห้ามาแปด ลงมาที่สิบ ลงมาที่เจ็ด แล้วก็มาที่จุดที่สี่ค่ะเราจะลอกแบบนี้เอามาใช้นะคะ สำหรับบางคน ถ้าเกิดว่า เราทำสวมใส่ไปแล้ว จุดอื่นๆโอเคหมดเลยพอดีหมดเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่ามันคับบ่านะคะ เราสามารถขยับ จุดนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หกถึงยี่สิบสองคือเส้นบ่าหน้านะคะถ้าเป็นชิ้นหน้าตรงนี้จะเรียกว่าเส้นบ่าหน้า ถ้าเป็นชิ้นหลัง จุดตรงนี้ถึงตรงนี้จะเรียกว่าบ่าหลังนะคะ เราสามารถที่จะขยับจุดนี้ออกมาข้างนอกได้นะคะ ออกมาขยับออกมา ครึ่งนิ้วได้นะคะ ขยับออกมาแล้วก็เราก็ลากเส้นเชื่อมใหม่ได้นะคะ นี่เราก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้ ลากเส้นวงแขนใหม่ได้นะคะ ถ้าเราขยับชิ้นหน้าชิ้นหลังเราก็ขยับออกมาด้วยนะคะ อ่ะเราสามารถปรับแบบนี้ได้นะคะ เพื่อให้เราสามารถสวมใส่แบบสบายบ่า แบบไม่ต้องรู้สึกคับช่วงบ่าของเราได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆค่ะในการปรับนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันโอเคหมด แต่ตรงเนี้ยเวลาเราสวมใส่แล้วรู้สึกคับไปนะ เราก็ขยับแบบนี้ได้นะคะ ดูที่รูปร่างของเราด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ถ้าเราสามารถใช้แบบที่เราวาดครั้งแรกได้อยู่แล้ว พอดีแล้วสบายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องขยับออกมาค่ะ